โดน โดนท่านผู้ชม โดนแล้วท่านผู้ชมปลาช่อนแต้มแรกยามเช้า กัดตอนเผลออีกแล้ว ปลาช่อนมักจะกัดตอนที่เราเผลอตลอด เดี๋ยวนี้ผมก็เผลอเนี่ย กำลังหันไปมองอยู่เลย หันไปมองที่ตีใหม่ กัดพอดี แต้มสวยด้วยนะ มับเขาให้ นี่ครับผม ช่อนแต้มแรกยามเช้า ไซส์สวยๆครับผม เดี๋ยว 5 ขีด 6 ขีดได้ นี่กัดแล้วไป นี่ครับกบยางทรงหยดน้ำครับผม นี่ครับกบยางทรงหยดน้ำสีเหลืองครับผม ฝากผลงานด้วยนะครับผมกับปลาช่อนแต้มแรกยามเช้า โอ้ย กลับตีเพ้อด้วย ทีนี้ลงคอไปเลย สุดยอดหาแต้มสองตัว